สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N N B CLUB ค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคย เอาละค่ะ สำหรับวันนี้เราอยู่กันในแมป Design It นะคะ ในแมปนี้พี่นุ้ยจะทำการแต่งตัวให้กับพี่ซูซี่ของเราค่ะ ให้เข้ากับโจทย์ของงานนั่นเองนะคะ เพื่อไปทำการประกวดแข่งขันกับเพื่อนๆของเราว่าใครจะได้อันดับที่หนึ่ง เอาละค่ะ ตอนนี้เราได้โจทย์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยแต่งตัวสไตล์ฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้วสไตล์ฤดูใบไม้ผลิจะเป็นยังไงบ้างล่ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่นุ้ยจะลองดูดีกว่านะคะ ว่าจะเอาชุดไหนให้กับพี่ซูซี่ของเราบ้าง เอาละตอนนี้เลือกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งชุดแล้วก็กางเกงค่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ ทำไมมันโหลดช้าจังเลยอ่ะ อืม มาแล้วนะคะ ตอนนี้ อุ้ย ช่วงล่าง <laughs> ช่วงล่าง โป๊มากๆเลยอ่ะ ดูดิ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูทรงผมให้กับพี่ซูซี่ของเราต่อกันเลยนะคะแต่เดี๋ยวช่วงล่างเนี่ย เดี๋ยวพี่นุ้ยจะทำการเปลี่ยนใหม่ เพราะรู้สึกว่ามันจะโป๊มากไป นี่ไงเจอแล้ว ทรงผมเป็น เอ่อ รูปสไตล์มีใบไม้เล็กน้อยนะคะ มันจะได้เหมาะกับ เอ่อ ฤดูใบไม้ผลินั่นเอง ผีตกลงมาใส่หัวเราเลย <laughs> ใบไม้เต็มหัวเลยนะคะเนี่ยตอนนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดใหม่กันดีกว่า เปลี่ยนกางเกงใหม่ก็แล้วกันนะคะ พอรู้สึกว่าตัวนี้จะยังโป๊อยู่ อืม ขอดูหน่อยสิ เอ้ย มันไม่ต่างกันเลยนะเนี่ยกับตัวเมื่อกี้อะ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน สีสันจะต้อง เอ่อ ใกล้เคียงกันด้วยนะคะ เอ๊ะ เอาตัวนี้ดีกว่านะ อุ้ย ดำไปนะคะ รู้สึกว่ามันจะยังตัดกันอยู่ เดี๋ยว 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 อ่า โอเคนะ อันนี้ก็เริ่มแมทช์กันนิดนึงแล้วนะคะ เอ๊ะ มัน มันเข้ากับ อ่า คอเสื้อกล้ามของเราด้านบนด้วย เอาละ เอาตัวนี้ดีกว่านะคะ อืม เรียบร้อยแล้ว อุ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย <laughs> เราลืม เราลืมเปลี่ยนเป็นผู้หญิงนะคะ ตอนนี้ <laughs> ตายแล้ว <laughs> ตอนนี้พี่ซูซิ่งเราเป็นผู้ชายเหรอเนี่ย อุ้ย ใส่ชุดผู้หญิงมาเชียว โอ้โห ไม่นะ <laughs> ตลกมากๆเลยอะ นี่นี่ฉันว่าฉันเห็นอะไรแวบๆนะเมื่อกี้ เธอไม่ได้เห็นคนเดียวหรอก ฉันก็เห็นนะนั่นไง ผู้ชายคนนั้นน่ะกล้ามเป็นมัดๆเลยใส่ชุดผู้หญิงขึ้นมา เอ๊ะ เขาคิดยังไงของเขาล่ะเนี่ย นี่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  นี่พวกเรามาผิดงานกันหรือเปล่า ไม่นะ นี่ นี่มันงานประกวดมิสทิฟฟานี่หรือเปล่าเนี่ย อื้อหือ ทุกคนต่างนินทาเราใหญ่เลย <laughs> ฉันไม่รู้นะ ตอนนี้ฉันนอนนา <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยอ่ะ เธอคิดว่าผู้ชายคนนี้เขาจะได้รางวัลหรือเปล่า อืม ถ้ารางวัลความแปลกนะ เขาน่าจะได้อันดับที่หนึ่งเลย ฉันคิดว่านะเนี่ย อื้อหือ ทุกคน <laughs> ทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินกันภายนอกดิ <laughs> ต้องดูด้วยว่าฉันใส่ชุดสวยมาแค่ไหน โอ้โห ตอนนี้เราก็ต้องมารอลุ้นแล้วนะคะ ว่าพี่ซูซี่ของเราเนี่ยจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะคะ ทะดาม แทนแทนแท นต์อ่าพี่ซูซี่ของเราได้อันดับที่สองนั่นเองนะคะอืมได้มาได้ยังไงเนี่ย <laughs> ฟลุกมากๆเลยนะเนี่ยโอ้โหงงเลยนะเนี่ย
ตายแล้วเมื่อกี้เธอเห็นหรือเปล่าผู้ชายคนนั้นเขาได้อันดับที่สองด้วยนะเขาเนี่ยได้มาได้ยังไงกันฉันงงเลยเธออย่าว่าแต่เธองงเลยฉันเนี่ยงงเป็นไก่ตาแตกแล้วนะเนี่ยดูสิฉันแต่งตัวมาซะเท่ฉันยังไม่ได้รางวัลเลยยัดเงินกรรมการแน่ๆนอนเลย
เอาละค่ะตอนนี้เราได้โจทย์ใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะคะโจทย์ของเราก็คือให้แต่งตัวในโทนสีขาวแล้วก็ดำนั่นเองนะคะเอ๊ะแล้วเราจะแต่งตัวสไตล์ไหนให้พี่ซูซี่ของเราดีเนี่ยงั้นเอาหมวกไปก่อนก็แล้วกันนะคะแล้วก็ดูชุดดีกว่าอือหือไหนขอดูชุดหน่อยสิเอ๊ะทำไมไม่มีแล้วเนี่ยอ้าวมาแล้วนะคะเอ๊ะจะเอาแบบไหนดีนะเอาแบบไหนดีนะ อืมชุดเสื้อผ้านี่มีหลายแบบมากเลยนะคะให้กับเราเลือกนะคะนี่ไงเจอแล้วคิดว่าเอาชุดนี้น่ารักดีนะคะเนี่ยไหนขอดูหน่อยซิโหลดช้ามากเลยแล้วก็ทำสีผิวของเรานะคะให้เป็นสีขาวไปด้วยเลยมันจะได้ตรงกับคอนเซปต์ขาวดำไปเลยนะคะเดี๋ยวนะอืมขาดอะไรอีกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหลดช้ามากเลยฉันยังไม่เห็นชุดเลยนะเนี่ย <laughs> ยังไม่เห็นเลยนะว่าชุดสวยไม่สวยนะอุ้ยให้ตายดินั่นไงมาเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะมาทำการเปลี่ยนหน้านะคะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะทำการเปลี่ยนหน้านี้ให้กับพี่ซูซี่ของเรานี่ไงหน้ายิ้มยิ้มหน่อยนะคะแสงจากฟันเนี่ยจะได้ไปทิ่มตากรรมการค่ะจะได้เขียนคะแนนให้กับเรา <laughs> เขียนง่ายๆนะทิ่มตาสว่างไปเลยเอ๊ะอุ้ยหมวกอันนี้ก็น่ารักนะคะเนี่ยนี่ไงเป็นโทนขาวดำเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยสามเหลี่ยมน่ะอุ้ยตายแล้วเวลากำลังจะหมดนี่นี่เร่งมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตายแล้วมัวแต่โหลดช้าอย่างนั้นแหละไม่เห็นเลยเอาปีกด้วยนะคะนี่ไงเอาปีกตัวนี้ไปเลยหือสวยมากเลยนะเนี่ยปีกเนี่ยแต่ว่ามันน่าจะมีปีกใหญ่กว่านี้นะแต่งบประมาณเราไม่พอนะคะตังค์พี่ซูซี่ของเราเนี่ยเหลือแค่เก้าสิบบาทเองอ่ะไม่พอที่จะซื้ออะไรเลยอ่ะขอดูเพื่อนๆหน่อยนะคะว่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างว้าวมีแต่คนเท่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอ๊ะรอบนี้ผู้ชายคนนั้นมาแปลกเขากลายเป็นผู้หญิงไปแล้วโอ้ยแต่เขาสว่างมากเลยนะเนี่ยแสบตาฉันมากๆเลยผิวก็ขาวด้วย
โอ้โหเพื่อนๆแต่ละคนน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวเราทำการโหวตให้น้ำชาก่อนนะคะน้ำชาก็เท่มากๆเลยด้วยเป็นสีดำอุ๊ยคนนี้ก็สวยนะคะเนี่ยอยากโหวตจังเลยอ่ะแต่เขาให้โหวตได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะตายแล้วโหวตน้ำชาไปเรียบร้อยแล้วแต่น้ำชาก็โอเคนะคะแต่ผู้หญิงคนนั้นก็สวยเหมือนกันเลยอ่ะอยากได้มากแต่คนกลางๆเนี่ยรู้สึกว่าจะดำไปหมดซะเหลือเกินนะคะมันต้องมีสีขาวเพิ่มมาอีกสักเล็กน้อยนะคะมันจะโอเคขึ้นกว่านี้เลยอ่ะแต่เมื่อกี้มันดำมากเกินไปนะคะเอาล่ะตอนนี้เรามารอลุ้นกันเลยนะคะว่าพี่ซูซี่ของเราเนี่ยจะได้รางวัลหรือเปล่าทะดามน้ำชานะคะได้อันดับที่สองค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะที่โหวตให้น้ำชามาฉันขายก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนไปกินฟรีกันได้เลยวันนี้ฉันแจกฟรี
เวอร์จริงๆเลยน้ำชา โอเวอร์จริงๆเลยได้แค่อันดับที่สองเองเอาละค่ะตอนนี้เราได้โจทย์ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆเขาบอกว่าให้เราเนี่ยแต่งตัวสไตล์ธรรมดาชิลๆนะคะเอ๊ะแล้วพี่ซูซี่ของเราเนี่ยจะแต่งตัวสไตล์ไหนดีนะเดี๋ยวไปลองดูกันเลยค่ะเอาละสไตล์นี้ดีกว่าพี่นุ้ยเลือกให้พี่ซูซี่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมทำไมมันโหลดช้าอย่างเงี้ย
<laughs> นี่นี่ฉันรอนานแล้วนะเนี่ย <laughs> เอามาเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โอเคนะชุดนี้ก็สวยนะคะฮิปฮอปหน่อยๆเดี๋ยวพี่นุ้ยจะทำการซื้อหมวกให้กับพี่ซูซี่ดีกว่าเนาะเออมันจะได้กลมกลืนกันหน่อยนะคะเอ๊ขอดูหมวกหน่อยซิจะเอาอันไหนดีอ่ะเออตรงนี้ก็มีแค่ทรงผมนะคะแล้วก็หมวกสีแดงเหมือนคล้ายคริสต์มาสเกินไปนะคะนี่ไงหมวกสีแดงตัวนี้ดีกว่านะคะเอ๊ะทำไมมันปิดตาเนี่ย <laughs> ไม่เห็นตานะคะเราจะต้องสบตากับกรรมการค่ะเราถึงจะได้คะแนนนะคะต้องเอาหมวกอันนี้ออก <laughs> มันปิดตาค่ะมองไม่เห็นตากรรมการนะคะนี่ไงหมวกสีม่วงเฮ้มันจะเข้ากันหรือเปล่าเนี่ยไหนลองดูดิวิมันทับกันนะคะโอ้ยดูเฉ่มไปหน่อยอ่ะไม่เอาเอ๊ะเอาออกเอาออกนี่ไงอันนี้โอเคเลยวู้ฮู้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่แหละชุดชิวๆของเรานะคะเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่บ้านก็ได้นะคะสำหรับชุดนี้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะคะว่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างอุ้ยลืมเปลี่ยนสีผิวด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> รีบเกินไปลืมลืมต้องเอาสีผิวธรรมชาติดีเล่นสขาวจั๊วเลยเนี่ยเอาน้ำชามาไม่ทันเพื่อนนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาโหวตเพื่อนๆกันดีกว่านะคะอุ้ยดูคนนี้สิน่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ยเอ๊ะคนนี้อืมอมอะไรเนี่ย <laughs> อมจุกนมเหรอเนี่ย
ทำไมฉันอมจุกนมแล้วมีปัญหาอะไรฮะมองทำไมอ่ะอยากมีปัญหาหรือเปล่า
อุ้ยไม่มีหรอก <laughs> ฉันไม่กล้ามีด้วยหรอกนะเฮ้ยดูคนนี้สิมีปีกนางฟ้าด้วยนะคะ
ทำไมปีกนางฟ้าฉันสวยเลยสิแน่นอนล่ะที่หนึ่งจะต้องเป็นของฉันแน่ๆนอนเลย
<laughs> มั่นใจมากเลยนะเนี่ย <laughs> มันหน้ามากๆเลยอ่ะเดี๋ยวลองมาลองดูกันดีกว่านะคะว่าใครจะได้ที่หนึ่งทะดามโอ้โห คนนี้ได้ที่หนึ่งจริงๆด้วยนะคะนั่นไงน่ารักแบบนี้ต้องเอาอันดับหนึ่งไปเลยพี่ซูซี่ของเราเนี่ยก็ได้อันดับสามไปนะคะ
ฉันดีใจมากๆเลยนะทุกคนที่ฉันได้อันดับหนึ่งเนี่ยฉันจะมีตังค์ไปจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เอ้าเดี๋ยวนี่นี่นี่เธอกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อเช้าเธอไม่จ่ายตังค์เหรอ
ใครบอกฉันไม่มีตังค์สักบาทเลยฉันชักดาบหนีออกมานะสิ
<laughs> เพื่อนเราแต่ละคนเนี่ยถ้าไม่ได้รางวัลจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยเอาละค่ะตอนนี้เราก็มาเริ่มเกมใหม่กันเลยนะคะตอนนี้เราได้โจทย์ใหม่มาแล้วนั่นก็คือแต่งตัวในสไตล์เรนโบว์นั่นเองเอาล่ะสีสันเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการแต่งตัวให้กับพี่ซูซี่ของเรากันเลยตอนนี้เราก็ได้ทรงผมเรียบร้อยแล้วนะคะขาดแค่ชุดเท่านั้นเองเดี๋ยวพี่นุ้ยเนี่ยจะทำการหาชุดให้กับพี่ซูซี่ของเราก่อนนะคะเอ๊ะนี่ไงยี่สิบห้าบาทโอเคเอาชุดนี้ก็แล้วกันนะคะอืมโชว์กล้ามหน่อยๆเพราะเราเป็นผู้ชายนะคะตอนนี้ต้องเป็นแมนหน่อยเอาล่ะคิดว่าเท่านี้ก็โอเคแล้วนะคะอุ้ยดูแต่ละคนดิอุ้ยดูน้ำชา <laughs> น้ำชาก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูน้องๆเราแต่ละคนสิ อุ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ เนี่ยมีปีกด้วย
พี่จะต้องโหวตให้ผมด้วยนะคะ เพราะว่าผมมีปีกนะคะพี่ ผมเนี่ยเท่กว่าเพื่อนเลย แต่ว่าน้ำชาน่ะสีสดกว่าเพื่อนนะ นี่ซูซี่ เธอเนี่ยจะต้องโหวตให้น้ำชานะ น้ำชาจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเธอเองเข้าใจไหม
อื้อหือน้ำชา <laughs> ฉันกินก๋วยเตี๋ยวเธอเนี่ยจนฉันจะอ้วกออกมาเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ไม่เอาไม่เอายัดใต้โต๊ะแบบนี้ไม่ดีเลย เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองโหวตเพื่อนๆกันดีกว่านะคะ ว่าแต่ละคนน่ะใครน่ะน่าโหวตที่สุด เอ๊ะจะเอาใครดีอ่ะ อุ๊ยคนนี้ก็เท่นะคะ เนี่ยมีปีกด้วยเห็นไหม อืม อุ๊ยอันนี้ก็น่ารักนะคะเนี่ย นี่ไงคนนี้ก็น่ารักมากๆเลย เอา งั้นเราโหวตให้น้องเราดีกว่านะคะ เอาคนนี้ละกัน เอ๊ะคนนี้ก็เท่นะเสียดายจังเลยน้ำชา น้ำชาก็โอเคอยู่นะคะ แต่ว่าเขาให้โหวตแค่คนเดียว คนนี้ทรงผมยังไม่เอ่อเรนโบว์เท่าไหร่นะคะ อุ๊ยอันนี้ก็เท่ด้วยนะเนี่ย อืม น้องเราคนสุดท้ายก็เท่เหมือนกันนะคะ คนนี้ แต่ว่าทรงผมเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ พี่ก็เลยให้อีกคนมากกว่านะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเลยว่าใครจะได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ตอนนี้พม่านได้ทำการปิดตัวลงไปแล้ว ใคร ใคร ใครจะได้รางวัลที่หนึ่งทะดาม
หืม
N N B CLUB แล้วเนี่ย โอ้ยตายแล้ว นี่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 เธอ เธอยัดเงินใต้โต๊ะใช่ไหมเนี่ย
ใครบอกฉันไม่ได้ยัดเงินเลยนะ
ก็แค่มีส้มตำจานหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียว
<laughs> แค่นี้กรรมการก็โหวตเราเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่ากรรมการของเราเนี่ยจะชอบกินส้มตำมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราลองยัดปูปลาร้าไปเยอะๆดีกว่าเนาะน้องๆ <laughs> เราจะได้รางวัลที่หนึ่งมาอีกนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เข้าเกมกันอีกรอบนึงเลยดีกว่า เขาบอกว่าให้เราเนี่ยแต่งตัวในโทนสีเขียวนั่นเองนะคะ เอ๊ะ โทนสีเขียวเหรอ งั้นเรามาแต่งตัวสไตล์นางไม้ให้กับพี่ซูซี่ของเราดีกว่านะคะ เป็นนางไม้ในเทพนิยายเนาะ เอ๊ะ มาลองดูซิว่ามีไหม นี่ไง มีจริงๆด้วย เป็นทรงผมสีเขียวนะคะ อ่า สวยมากๆเลย เอ๊ะ มีทรงผมแล้วก็ต้องมีชุดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปหาชุดกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะลองหาชุดในสไตล์นางไม้ในเทพนิยายนะคะ เอ๊ะ มันจะเป็นแบบไหนดี เดี๋ยวนึกภาพก่อนนะ มันจะต้องมีอ่าเล่นน้ำสิ ใช่ไหม โอ้ ใช่ ในเทพนิยายส่วนมากนะคะ นางไม้เขาจะอยู่แถวป่า แถวอ่าลำธาร โอเค เดี๋ยวเรามาลองหากันดีกว่า อืม อันนี้เหรอ อันนี้มันเหมือนไปเที่ยวมากกว่าเนาะ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวหาเพิ่มเติมนะคะ อยู่ไหน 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 อือหือ เดี๋ยวนะ มันมีแต่สีดำ สีเข้มทั้งนั้นเลยอ่ะ เขาบอกให้เอาสีเขียวนี่ไง เจอแล้ว วู้ฮู้ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ไง เป็นนางไม้แถวลำธารนั่นเอง <laughs> เอาล่ะประมาณนี้ล่ะ โอเคแล้วนะคะ สวยเรียบร้อยแล้วอ๋อ ยังกับคำแก้วสมัยก่อนเลยนะเนี่ย แต่คำแก้วจะมีอะไรอะสบายยาวๆใช่ไหม โอเค แถวริมน้ำแล้วก็ใส่ปีกเข้าไปเล็กน้อย อุ้ย สามร้อยห้าสิบบาท อ้าย ขาดอีกยี่สิบ ตายแล้ว อยากได้ปีกมากๆเลย ถ้ามันมีปีกเนี่ยนะ มันจะสวยมากเลย ดูสิ สามร้อยห้าสิบนะคะ อุ้ยเราไม่มีตังค์อ่ะ เอาแค่นี้แล้วกันเนาะ โอเค ถือว่าโอเคแล้วนะเนี่ย ไหนขอดูเพื่อนๆหน่อยสิ อุ้ยเพื่อนๆแต่ละคนก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เอาละคราวนี้เราจะมาทำการโหวตเพื่อนๆกันดีกว่านะคะ อุ้ยเพื่อนๆเราแต่ละคนเนี่ยเขียวปีมาเลยนะเนี่ย อืม เอ้าเดี๋ยว สีชมพูมาจากไหน <laughs> น้องสีชมพูมาจากไหนเนี่ย โอ้ยมีการโบกมือบ๊ายบายกันด้วยอ๋อน้ำชาก็เขียวมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราทำการโหวตให้น้ำชาดีกว่า เพราะรู้สึกว่าจะเป็นเขียวแบบ อ่า สว่างมากๆเลย อันนี้ก็เขียวนะ อุ้ย อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็ชอบนะคะเนี่ย ดูสิ มีหมวกมีตาด้วย เอ๊ะ เหมือนกบเลยอ่ะ อืม ก็สวยนะ แต่คนนี้ไม่ผ่านนะคะ โอเค ให้ศูนย์ละกัน อุ้ย คนนี้เหรอ อืม ทรงผมยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะคะ โอ้ย ถ้าเกมนี้เขาให้โหวตได้เยอะๆก็คงจะดีนะคะ เนี่ย เขาให้โหวตได้แค่คนเดียวเท่านั้นเองอะ เสียดายมากๆเลย น้องกบสองคนเนี่ยก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า อื้อหือ น้ำชา ได้อันดับหนึ่งอีกแล้ว น้ำชา
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่โหวตให้น้ำชาได้อันดับหนึ่งน่ะ ทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวฟรีได้เลยนะ
อื้อหือ น้ำชาเธอเลี้ยงอย่างอื่นไม่ได้เหรอเนี่ย <laughs> ฉันกินก๋วยเตี๋ยวจนจะอ้วกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
นี่นี่บ้านฉันขายก๋วยเตี๋ยวเธอจะให้ฉันเลี้ยงลาบเป็ดหรือยังไง
<laughs> โอ้โห มันก็ไม่ขนาดนั้นน่ะ ขอเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ <laughs> ให้ตายดิ เฮ้ย ได้กินแต่ก๋วยเตี๋ยวนะเนี่ย เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น้องๆ ชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่นุ้ยแล้วก็น้องๆทุกๆคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการโหวตครั้งสุดท้ายกันดีกว่านะคะ ใครที่แสดงออกถึงสัญลักษณ์ของชาติมากที่สุดก็เอาคะแนนโหวตนั้นไปเลย อื้อหือ ตอนนี้เราโหวตให้น้ำชานะคะ <laughs> น้ำชาเป็นท่านประธานาธิบดีค่ะ อุ้ยคนอื่นๆก็เท่หมดเลยนะคะเนี่ย
เราไม่โหวตให้ท่านประธานาธิบดีดูสิ ฉันจะสั่งให้คนเป็นบึ้มบ้านกันเลยทีเดียว
อุ้ยท่านประธานาธิบดีโหดมากๆ <laughs> โอเค คนที่เหลือก็ยังน่ารักนะคะเนี่ย อุ้ยอันนี้เป็นซานตาคลอสมาเลยอ่าน่ารักกันทุกคนเลยนะคะเนี่ยอยากโหวตให้หมดทุกคนเลย แต่ว่าเขาให้โหวตแค่คนเดียวนะคะ สัญลักษณ์ที่แจ่มที่สุด เด่นที่สุดก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะคะ ใครล่ะ ก็น้ำชานั่นไงอ่ะ ว่าแล้วเชียวน้ำชาได้จริงๆด้วยนะคะเนี่ย อันดับสอง อันดับสามก็น่ารักเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่เลือกน้ำชา รอบนี้ฉันจะไม่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทุกคนแล้วนะ ฉันจะเลี้ยงเป็นอย่างอื่นแทน
อื้อหือ ฉันอยากได้ยินคำนี้จากเธอมานานแล้วน้ำชา <laughs> ฉันรักเธอมากๆเลย เฮ้ย ว่าแต่ว่าเธอจะเลี้ยงอะไรฉันล่ะเนี่ย
อ๋อ ฉันน่ะเหรอจะเลี้ยงเป็นเกาเหลาพวกเธอแทนยังไงกันล่ะ
อื้อหือ <laughs> โอ๊ย ตายดิ